คราวนี้ก็คือเป็นเหตุผลของการตัดสินใจเลือกวัสดุมันกองแก๊งเนี่ยเป็นไงฮะ
ผมเคยมีความคิดและความพยายามที่จะย้ายออกจาก Honda ไปดูค่ายอื่นบ้าง
ก็รู้ข่าวๆอยู่แล้วว่าจะมีตัวใหม่
ไอสิ่งที่คุณลิงพูดเนี่ยคือสิ่งที่ผมตัดสินใจไม่เอามัน
เราก็ต้องมาพูดถึง defect บ้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ linkไปเรื่อยนะครับ
เรื่อยค่ะ
คลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับรุ่น Honda CR-V เป็นรุ่นเริ่มต้น 2.4S ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว จะพูดถึงทำไมนะฮะ เพราะว่ามันจะ minor change ละ ถ้าข่าวล่าสุดก็รู้สึกว่าน่าจะไม่เปลี่ยนเครื่องนะฮะ น่าจะเป็นยังเครื่องเดิมอยู่ 2.4 นะครับ แล้วก็ดีเซลน่าจะมีไหมน่าจะนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาอาจจะเป็นออปชั่น Honda Sensing อะไรอย่างเงี้ยจัดเต็มมากกว่าก่อนที่จะ มีเครื่องใหม่อาจจะเป็น model change ไปเลย วันนี้เราจะมาคุยเผื่อใครที่แบบเอ้ยกังวลในเรื่องของเครื่องยนต์ตัวนี้
อืม อือฮึ
หรือว่าอนาคตจะมาดูมือสองเป็นตัวนี้ เรามาพูดคุยกับคนใช้จริงนะฮะ และวันนี้แขกรับเชิญเรานะฮะ
สวัสดีครับสำหรับผมชื่อโจ๊กนะครับผมทำงานอยู่บริษัทเป็นแบงค์นี่ก่อนนะแบงค์เหลืองๆอะตู้อยู่ข้างหน้าเรา
เหลืองๆ
อ๋อ
อ๋อตู้อยู่ข้างหน้าเลยนะ
อ๋อไม่ค่อยรู้เลยค่ะ
โอเค
<laughs> ก็คือไม่ได้สินเชื่อ
เป็นโปรแกรมเมอร์เป็นไอที
คันนี้ก็ถือว่ายังใหม่อยู่วิ่งมันกี่เดือนนะฮะคันนี้
คันนี้ประมาณ7เดือนครับซื้อตอนธันวาวิ่งไปประมาณ 8,700 8,700 ใช่
8,700 ก็ยังไม่ถึงหมื่น 8,771
ยัง แต่ไปเข้าศูนย์เช็คระยะมาแล้วเมื่อ2วันที่แล้ว
อ๋อเพราะว่า6 เดือน
ใช่6เดือน6เดือน10,000โลถึง6เดือนอย่างไหนถึงก่อน
คลิปนี้อาจจะไม่ได้ในเรื่องของสมรรถนะ อาจจะได้นิดหน่อยแต่ว่าเรื่องของเครื่องยนต์ว่ามีปัญหาอะไรไหม
ครับ ครับ ครับ
อาจจะไม่ได้แต่พูดถึงในเรื่องของการตัดสินใจซื้อเพราะว่าก็รู้ข่าวๆอยู่แล้วว่าจะมีตัวใหม่นู่นนี่แล้วก็มีตัวเลือกไหมทำไมถึงเลือกตัวนี้ทีนี้เราจะมาเริ่มกันก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ใช้อะไรมาต้องเท้าความก่อน
ครับ
เท้าไปถึงไหนอะ
ฮะ
เท้าความไปถึงไหนอะคะ
เนี่ยถึงนี่เลยเนี่ย
อุ๊ย
30 ปีที่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ละ โอ้ เยอะไป
เดิมทีอะครับใช้ Honda เหมือนกันแต่เป็น Honda City ปี 2012 ใช้มา8ปี มีอารมณ์ว่าแบบรถ8ปีเนี่ยมันควรจะเปลี่ยนได้ละ ก็เลยเริ่มที่จะมีความคิดว่า เริ่มไปดูรถเมื่อสักประมาณ
อืม
6-7 เดือนที่แล้วก่อนที่จะออกคันนี้ครับช่วงนั้นน่ะตอนที่เราตัดสินใจที่จะซื้อรถเนี่ยมันก็มีรถออกมาใหม่เยอะเลยเราก็ต้องมานั่งนึกแล้วว่างบประมาณเรามีเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่า
ก็โอเคเรามีงบประมาณเท่านี้รถที่มันเข้าข่ายในงบประมาณเราอ่ะมีรุ่นไหนบ้างประมาณนี้เราตั้งงบไว้เสร็จแล้วมันก็มีรุ่นที่เข้าข่ายของเราอยู่ประมาณ5รุ่นซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่มันกำลังจะออกมาทั้ง5รุ่นเลยถ้าผมจำไม่ผิดแรกคือ CX30 ที่มีข่าวออก
CX30
อ่า
มาครับ Mazda 3
มันละ3
แล้วก็มีตัวนี้ CRV มี Accord
แต่ CRV นี่คือมันก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่แต่ว่ามันมีข่าวว่ามันจะมี minor change มา
อืม
ครับ
อ๋อ
อืมอืม
แล้วก็มีตัวถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น CHR โอ้โทษทีเป็น Altis ตัวเนี้ยใช่ครับ
เอาติดใหม่ ดูไว้ไฮบริดหรือว่าตัวไหน
ตัวถ้าดูคือตัวดูตัวไฮบริดครับเพราะราคามันไม่ถึงล้านใช่ไหมตัวไฮบริดตัวเริ่มต้น
ก็คือไม่ได้แบบตั้งใจว่าจะต้องเป็น รถประเภท
CRV
ใช่ตอนนั้นยังไม่คิดว่าเฮ้ยต้องเป็น
เออใช่
CRV แน่ๆก็คือไล่ดูไปก่อนด้วยงบประมาณเท่าเนี้ยอ่ะบอกว่างบ
อืม เห็นว่าหลากหลายมากเลย
ใช่งบประมาณ1.3 ล้าน1.4 ล้านประมาณไม่เกินนี้เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าราคาเกินเนี้ยคงจะต้องเป็นยุโรปไปแล้วไม่น่าจะจับได้แล้ว
อ๋อพวก
อืมค่ะ
อืม
ล้านขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
ใช่มันล้านขึ้นแล้วมาซื้อ1.5 ล้าน1.6 ล้านมาซื้อรถญี่ปุ่นเงี้ยในความรู้สึกผมนะในความคิดผมนะก็เลยแบบว่าตัดไปก็เลยได้ประมาณเนี้ยประมาณ1.3
อ่า
ล้านก็มีอยู่ประมาณ4-5รุ่นที่คิด
อืม
คราวนี้พอมันจะมีข่าวเปิดตัวมาทั้งหมดเนี่ยผมเนี่ย ไปลองมาเกือบทุกรุ่นเลยเริ่มตั้งแต่มาด้า3ที่มันเปิดตัวที่เขาเปิดตัวมาครั้งแรกเนี่ยไปงานเปิดตัวเขาเลยไปลองดูไปลองนั่งลองอะไรดูชอบชอบมากกลับมานี่แบบเพ้อมากเลยแบบฉันต้องมาด้า3จริงๆเพ้อจริงๆเลย
เพ้อเลยนะ
ต้องเพ้อเหมือนโบวันนั้นแน่เลย
เออ ต้องมาด้า3แน่ๆเก็บมาด้า3มาในใจ
ทดไว้ก่อน
รอใช่ทดไว้ก่อน
อ่าตั้งห้าหกตัวที่ choice มามีละหนึ่ง
ใช่มาด้า3 แน่ๆทดไว้ก่อนสักพักหนึ่งมีผมจำไม่ได้ว่าตัว
มาด้าสาม
Accord หรือตัว Altis มันออกมาก่อน
Accord ตัวไหนฮะ
Accord ตัวปัจจุบันนะครับ Gen 10อะ
ไม่เป็นตัวไฮบริดหรือว่าตัว 1,500
ตัว 1,500
อ๋อดู 1,500ฮะ
ตัว 1,500เล็ง1,500เพราะว่าไฮบริดมันเกินงบไปแล้วจำไม่ได้ว่าตัวไหนออกมาก่อนแต่ไปดูทั้งคู่เลยไปดู Accord ผิดหวังผิดหวังตรงที่เราจ่ายเงิน1.4 ล้านกว่าๆเกือบ1.5 ล้านนะ
อ่า
เราได้เครื่อง1,500เทอร์โบแต่ออปชั่นอารมณ์เหมือนผมกำลังจะซื้อ Civic ตีโป่งอะออปชั่นมันคล้ายๆกัน
อ๋อความรู้สึกเรา
แล้ว
ใช่ความรู้สึกเรา
นะณตอนนั้น
ในโจทย์ไม่มี Civic เลยฮะ
ที่บ้านมี Civic อยู่แล้วตัว FB ตัว 2013 ใช่ใช่มี
FB อ๋อก่อนหน้านั้น อ่า
Civic อยู่แล้วก็เลยตัด choice ของ Civic ออกไปก็เลยไม่สนใจ
อืม
ครับ
อืม
ตระกูลนี้ก็
ใช่
ตัดออกไปเลย
ใช่ครับจริงๆถ้าย้อนกลับไปว่าทำไมต้องเป็น Mazda 3อ่ะเพราะว่าหนึ่งเรามีความพยายามคือทั้งบ้านอ่ะส่วนใหญ่ใช้ Honda ผมเคยมีความคิดและความพยายามที่จะย้ายออกจาก Honda ไปดูค่ายอื่นบ้าง
อ๋อสายแข็งนี่นา
เออ ใช่ใช่บางทีความชอบของเราอ่ะเรามันไปเจอจุดอย่างเราชอบ
เนาะ
Mazda สัก4จุดแต่เราดันไปเจอ Honda ที่เราชอบแค่จุดเดียวแต่เป็นจุดนั้นเป็นจุดที่ใหญ่อะ
อ่า
เราก็ตัดสินใจที่จะเลือก
อืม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 
ใช่
เขาซะมากกว่า
ก็สรุปแล้วตอนแรกมาด้าสามก่อนแล้วมีอะไรครับที่มาเป็นรอง
ใช่ มา มา Accord มา Accord ตัดออกไปก่อนพอ Accord ผิดหวังจริงๆอ่ะตั้งใจกับ Accord สูงมากครับ
ผมอยากให้ย้อนไปดูคลิปที่เราไปลาวเนาะไปตามดูได้แล้วกันนะฮะหน้าตาคลิปเนี้ย
แบบไหนอะแบบไหนอะแบบนี้อะ
คือ เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย
แบบนี้
ลิงก์อยู่ข้างบนเนี่ย
คุ้นละเหมือนกับว่าที่คุณลิงก์ไปงานมอเตอร์โชว์ของเราถูกไหม
ใช่
ค่ะ
อ่าโอเคโอเคคุ้นละคุ้นละ
Accord ที่นั่นเป็นเครื่อง1,500เทอร์โบไม่มีไฮบริดนะฮะแต่ออปชั่นเท่าตัวเทคเลยอย่างตัวนี้ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นถูกไหมฮะ OS แล้วก็จะมี
ครับ ใช่ครับ
ES ES ก็อาจจะเพิ่มในฟังก์ชันนู่นนี่มาขับ 4
ใช่
แล้วทีนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็เป็นรุ่น 7 ที่นั่ง
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ยตัวนี้ 5 ที่นั่งทีนี้เรายังมี Mazda 3 อยู่ใน choice Accord ตัดทิ้งไป
ใช่ ตัดทิ้งไป
อ่าไปละสอง
คราวนี้มา Altis ตามมา
เป็นไงคะ
Altis ตัวไฮบริด
ไปลองไหมคะ
คือวันนั้นวันที่ผมไป test อะครับ ผมใช้วิธีการจับคู่รถผมไป test Mazda 3ผมก็ต้องไป test Altis ภายในวันเดียวกัน
อ๋อจะได้
อ่า
feel
ใช่ผมจะใช้แบบนั้นผมไปนั่ง Mazda 3ซึ่งยังแน่ๆอยู่แล้วเวลาเขาให้เรา test รถอะตัวท็อปสุดๆอยู่แล้วไปนั่งตัวท็อปอยู่ในความฝันอยู่ในภวังค์เหมือนเดิมแต่พอ
อ่า
Mazda test ตอนเช้าใช่ไหมพอตอนบ่ายก็ไป test Altis ไฮบริด โอ้คนละโลก คือถ้าคุณจะซื้อในความรู้สึกผมนะ ถ้าผมจะซื้อ Altis Hybrid นั่นเพราะผมซื้อเพราะว่ามันประหยัดน้ำมันอย่างเดียว
สมรรถนะก็คือ
คือบังเอิญ point ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้น 100%ไง ผมก็เลยตัดมันออกไป
เรื่องประหยัดน้ำมันไม่เกี่ยว
อื
ใช่ประหยัดน้ำมันไม่ได้เป็นโจทย์เยอะสำหรับขนาดนั้นนะครับ
ม ก็ยังยึดว่าในใจเนี่ยทศยังอยู่ใน
ใช่ ใช่ยังทดอยู่ในมาด้า3อยู่
ที่เดิมอยู่ อืมค่ะ
อ่า
คราวนี้ก็มารอ CX30 ดูข่าวยังไงจะมาจะมาไม่ยอมมาสักที ไม่รอก็ได้ ขยับไปละ พอมาด้า3อยู่ในใจอันดับหนึ่งแล้ว ขยับไปมานั่งดูว่าเราอ่ะเป็นคนชอบขับรถเก๋งข้างในเป็นเก๋งนะ
อืม
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งไปขับรถกระบะ เรามีความรู้สึกว่าเราอยากได้รถที่มันสูง แต่ข้างในอารมณ์เป็นเก๋ง เพราะนั้นโจทย์มันคือ SUV
อ๋อ วิสัยทัศน์อะไรอย่างนี้ด้วย
เอา
ใช่โจทย์มันคือ SUV ก็เลยมานั่งดูว่า
นะคะอืม
เปลี่ยนละคันนี้เปลี่ยนความคิดละ SUV ในตลาดเรา มีกี่รุ่นตั้งแต่
อะไรบ้าง
B segment มาใช่ไหมเขาเรียก
อืม
B segment ใช่ไหม
อ่าฮะ
ตั้งแต่ HRV CHR มี X-Trail มี CRV แล้วก็มีตัวนี้
อืม
มีเอ้ยมี
จริงๆ X-Trail มันก็ตอนเทียบกับ CRV นะ
เออมี CX5 มี5มีตัวนี้ใช่ไหมมีเท่านี้ใช่ไหม
ก็ผสมกันง่าย
ผสมกัน ก็เหมือนเดิมก็ไป test เลย ตอนเช้า test CHR ตอนบ่าย test HRV แบ่งรุ่น
อือฮึ
ก็ขึ้น CHR เสร็จปุ๊บพอเราเข้าไปในรถน่ะ ความรู้สึกผมถ้าเกิดผม ถูกใจแล้วมาผมอยากได้แล้วอยากจ่ายตังค์ซื้อมันจริงๆอ่ะมันต้องไม่มีความคิดมันๆในหัวว่าเฮ้ย
<chuckles> มันมา <chuckles>
เขาเรียกอะไรพอนั่งเข้าไปเสร็จใช่ไหม CHR ตรงเนี้ย
อือฮึ
พื้นที่ใช้สอยมันค่อนข้างจำกัด
ๆอ๋อ
แล้วก็ไปสิ่งที่มันเด่นก็คือหนึ่งช่วงล่างสองประหยัดน้ำมันเหมือนเดิมเลยเหมือน Altis เลย
ค่ะ
อ่า
ก็เสร็จปุ๊บตอนบ่ายก็ไป test HRV HRV เนี่ยคือพอเข้าไปนั่งเสร็จปุ๊บว้าวมาก หน้าปัดเอยอะไรเอยมันดูแบบสุดๆอ่ะมันดูชอบมัน
คือมันไม่ได้อลังแต่มันรู้สึกว่ามันพอดีกับเรา
ใช่ใช่มันเป็นแนวนั้น
อ่า
เหมือนเราคงชินกับดีไซน์ของ Honda มาด้วยอะไรประมาณนะครับ
อืม
เป็นแบบนั้น
อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเผื่อใครเป็นแฟน CSR คืออย่างที่บอกความชอบคนเราไม่เหมือนกัน
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อืม
ถ้าคนมันชอบอลังคือ CSR ยอมรับเลยว่ามันอลังจริง
ใช่ใช่
มันอวกาศมาก
ใช่ เสร็จแล้วพอลงจาก HRV คือจริงๆ HRV ลืมบอกว่า HRV อ่ะผมความรู้สึกว่าข้อเสียของมันคือหนึ่งเรารู้ข่าวมาว่ามันคือแจ๊สขยายฐานล้อ
อ่า
ช่วงล่างมันจะเหมือนเก๋ง
ใช่
คล้ายๆอารมณ์ feeling เราจะเหมือนเก๋งแต่สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรช่วงล่างที่มันนิ่มๆ แต่ข้างในเป็นเก๋งเพราะฉะนั้นพอรับได้และกำลังจะตัดสินใจเอา HRV ด้วยซ้ำไปว่าจะเอา HRV ก็พักการดูรถไปสักพักหนึ่งเขาบอกว่า HRV จะ minor change มามีข่าวมาพักหนึ่งว่าจะเปลี่ยน minor change มา
ที่ไปดูมานี่มันบีบ minor change หรือยังไม่
ยังครับยัง
ตอนนั้นยัง
ไอสิ่งที่คุณลิงพูดเนี่ยคือสิ่งที่ผมตัดสินใจไม่เอามัน
ทำไมอะคะ
ข้างในมันเป็น two-tone ผมเห็นแล้วผม
อ๋อที่ไม่ใช่ท็อปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
อ๋
อืม
ครับเป็น two-tone หมดเลยผมรู้สึกเฮ้ยเปลี่ยนใจไม่เอาดีกว่า
อ
คือที่ผมบอกไงเวลารีวิวอะผมก็ไม่ได้บังคับนะคือถามว่ามีคนชอบไหม two-tone มีแต่บางคนชอบสีดำก็มีไหมมีอย่างผมอะผมเป็นคนชอบ
ใช่มันมี
ล้วนๆ
ใช่
ไม่ชอบมีอะไรตัดเออ
นานาจิตตังอะอืม
ใช่มันไม่เหมือนกันไม่งั้นน่าจะขายไม่ได้
ใช่ ใช่
น่าจะขายได้คนกลุ่มเดียวผมก็เลยเปลี่ยนว่าเริ่มตีในหัวตัวเองแล้วเริ่มปวดหัวแล้วในห้องนี่โบชัวเป็นปึกเลยนะโบชัวรถอะ
อืม
แบบปวดหัวมากจนที่บ้านบอกว่าให้หยุดดูไปก่อนแล้วกันสุดท้ายมาเปิดไล่ YouTube ดูคลิปคุณลิงก์
แล้วก็กดข้ามใช่ไหมคะ
เออกดข้าม
จ้า แม่
คุณลิงเอา HRV กับ CRV ตัว S
อืมอืม
มาเทียบกัน
เทียบกันอ่ะ
ใช่ผมก็เลยเริ่มดู CRV นะตอนนั้นเริ่มดูจริงจังนะ เริ่มดูจริงจัง ก็ไปสืบมาว่าเฮ้ยมันจะมี minor change ตอนแรกที่ผมบอกมันมี minor change ก็ไม่ได้สนใจคราวนี้พอสนใจเสร็จก็เลยไปดูนู่นบุกไปเว็บของอเมริกาเลยตัว Honda อเมริกา เข้าไปดูเลยว่า
ไปเจาะเลยเหรอคะ
ใช่ว่า Honda อเมริกา CRV มัน minor change มัน minor change อะไรเขาก็
อ่า
list มาให้ดูว่าสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปก็มีเครื่องใช่ไหมครับเปลี่ยนเป็น1,500เทอร์โบ เปลี่ยนกระจัง
แต่นี่ยังไม่ชัวร์นะ
ใช่เปลี่ยนกระจังหน้ากระจังหลังอันนี้หมายถึงของอเมริกาที่เขาเปลี่ยนไปแล้ว
อ่าอ่า
เปลี่ยนกระจังเปลี่ยนข้างหน้าข้างหลังมี wireless charger ตรงนี้แล้วก็ใส่ Honda Sensing เข้ามา
อ่า
ประมาณนี้อันนี้ของอเมริกา ก็ capture ตัวราคาเดิมของเขาเอาไว้เพราะตอนนั้นที่เข้าไปดูเนี่ยราคาของอเมริกาที่เป็น minor change ยังไม่ออกซึ่งเราเดาว่ามันต้องราคามันต้องขึ้นแน่นอนเพราะว่าเขาบอกว่า
อืม
Honda Sensing เนี่ยจะติดมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของทุกรุ่นย่อยในอเมริกานะอันนี้คือพูดถึงในอเมริกาเสร็จแล้วก็ capture ราคาของเก่าเอาไว้สักเดือนหนึ่งมาครับตัวใหม่ออกมาแล้วก็โพสต์ราคา คิดราคาเทียบกับเมืองไทยต่างกันอยู่30,000กว่าบาทก็เลยตีโจทย์ว่าถ้ามันมาเมืองไทยราคามันขึ้นมันก็จะเกินงบเราอีกหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งถ้าพอมีข่าว minor change เนี่ย ตัวเนี้ย โห option เพียบเลย option ตึมเลยถ้าเราซื้อตัวนี้ เราก็ยังได้ชื่อว่าเราก็ได้ใช้ CRV ซึ่งโจทย์เราคือช่วงล่าง
อืม
กับห้องโดยสารที่เราโอเค
ไปตรงกับที่เราอยากได้ด้วยอืม
ใช่ใช่ ด้านนอกเนี่ยมันเปลี่ยนก็จริงนะแต่เวลาผมขับรถอะผมอยู่ข้างใน ข้างนอกเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นหรอกเราเลยเห็นเวลาเราจอดข้างหน้าข้างหลัง
อืม
ก็หลายพัน
เอาไม่ลองดูอะคะแบบ
นะ
ขับไปเราอยู่ข้างนอกดู
ไม่ได้เลยครับ
อยากออกไปอยู่ไหม แหมเดี๋ยวทีบออกไปเลยเนี่ยแม่
อันนี้ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งก็คือพวก
อืมค่ะ
Honda Sensing พวกระบบพวกนี้ครับผมก็มามองว่า option ที่เขาจะเพิ่มมาให้อ่ะเรารับได้ไหมถ้าเราจะมาใช้ตัวที่มันยังไม่ minor change แล้วไม่มีแบบนั้น
อ่า
แล้วถ้าไม่มีมันอ่ะเราจะอยู่ได้ไหม
อุ้ยตรรกะคุณโจ๊กดีว่ะ
เออ เออ
มันมีอีกแบบหนึ่งนะแชร์อย่างเงี้ยอ่ะอย่างผมคน ใกล้เลข4แล้ว
ครับ
เฉลยไปเลยใกล้เลข4เนี่ย
มันใกล้มากเลยนะพี่ลิง
เราใช้ จ้า คือเราใช้ manual มาตลอดไง
อืมอืมอืม
อ่าใช่
พอคนอารมณ์ที่ใช้
อืม
manual พอมาเจอพวกนี้ sensing ผมไปลองขับมี test อะไรเงี้ย
อืม
ผมไม่ชอบนะรู้สึกมัน
มันไม่มันครับ
ไม่ใช่ไม่มัน
ความไม่ชิน
ความไม่ชินแต่ถามว่าอะไรที่รู้สึกผมอยากได้อ่ะอยากใช้บ้างอ่ะเอาแค่ cruise control ก็พอแล้วความเร็วแล้วก็ cruise control กับ
อืม
adaptive นี่จำเป็นมาก
อืม
เพราะบางทีเราแบบเราปล่อยเท้าบางทีรถมันตัดหน้าเราอ่ะ
ครับ ครับ
จำเป็นนะด้วยความจำเป็นบางทีเราขับทางไกลอ่ะยิ่งอายุเยอะข้อเท้ามันก็ไม่ได้ดีเหมือนเด็กๆ
อ่าอ่าอ่า
ก็แต่ว่าเราก็อยากพักเท้าบ้าง
ดีออกดีออกสะบัดปุ๊บหลุดเลย
มันจำเป็น แต่ถ้าพูดถึงอย่างเงี้ยเราคุยกับเด็กยุคใหม่ๆอ่ะสัมภาษณ์
อืมอืมอืมไม่มีไม่ได้นะอะไรอย่างงี้
ใช่ครับคนที่อายุต่ำกว่าเลข3มาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะชอบนะ option เลยว่า Honda Sensing หรือพวก Adaptive
อ่า
อ๋อโบดิอย่างเงี้ยนะ
หรือ ครึ่งชีวิตแล้วนะ
เฮ้ย
<laughs> ประมาณนั้นอันนี้จริงๆเป็นข้อมูลที่แบบเราสัมภาษณ์หลายๆคนมา
อืม
ถ้าคุยกับเด็กเนี่ยโอ้ต้อง option เต็มไว้ก่อน
อืม
เพราะฉะนั้น MG อ่ะวัยรุ่นเลยก็ชอบเพราะว่า option
อ่า
อืม
เขาให้มาเต็มไม่ต้องดราม่านะครับนี่เราแค่บอก
ใช่ใช่
เราพูดถึง option นะ
ใช่เหมือนเราเป็นข้อมูล research เลยว่าเฮ้ย
อืม
สิ่งที่เราคุยมาเนี่ย
อืม
ถ้าคนแบบอายุประมาณนี้เนี่ยเขาได้อะไรมา
มันมีอะไรครบอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราก็ว่าเขาว่าเออเขาก็ดีจริงเออเขามีครบจริง
ใช่ครับ เอาที่เราอยากได้นะฮะบางทีบางอย่างอ่ะเอ้ยตรงนั้นโอ้โหให้มาเต็มกว่าราคาห่างกันนิดเดียวแต่ถ้าเรามองแล้วเราไม่ได้ใช้ไม่ได้อยากได้อ่ะแต่เราเชื่อเพื่อนอ่ะเพื่อนบอกโอ้ไม่มันเต็มกว่านะมึงอะไรเงี้ย
อืม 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 เนี่ยตังเรานะคุณโจก็บอกว่ามันจะเสียตังค์อ่ะอืม
อืม
เงินเราเงินเรา
ใช่เราอยู่กับมันนะบางทีอ่ะอยู่แทบอยู่มากกว่าบ้านอีกอ่ะ
อืม <chuckles>
เอาเรารู้สึกว่าเรานั่งรู้สึกเฮ้ยเนี่ยมีความสุขมากเลยกับการขับกับคันนี้
ใช่ใช่
ไม่งั้นมาปั๊บเนี่ยเพื่อนบอก option เต็มเลยแต่ว่าไม่ได้ชอบเลยอ่ะขับแล้ว ไม่ชอบเลยมันจะอึดอัดนะ
อืม
มันดูขัดขัดใช่ครับ
อืม
บางทีมันบางอย่างมันก็ไม่ได้ใช้ไงเออ
ใช่
อย่างที่เลือกตัวล่างสุดเนี่ยเพราะว่าตัวท็อปเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกตอนแรกที่บอกว่าจริงๆถ้า Honda เขาแบ่ง เกรดรถใช่ไหม
อืม
เป็นแบบฝั่งเป็น Auto Wheel Drive อีกฝั่งหนึ่งเป็นขับ2กับขับ4อย่างเงี้ย
เออ
แล้ว
อ๋อ
ง่ายๆเลย
ทำตัวท็อปของขับ2ด้วยดิ
ชัดเจนไปเลย
เออแล้วตัวขับ4ก็มีตัวล่างสุดแล้วก็ตัวท็อปของขับ4ไปด้วยสิ
อ่าอ่า
มี CRV เข้ามา HRV
ครับ
พอเทียบกันปุ๊บ อะไรถึงโดนใจรู้สึกเฮ้ยผมพูดแล้วถึงเอา CRV
ถ้าเอาส่วนตัวผมนะโดยไม่กลัวใครด่าเลยนะแค่ช่วง
ไม่เป็นนะเอานี้ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นเพียงหนึ่งเสียงส่วนบุคคลเท่านั้น
ค่ะ อย่าไปกลัวค่ะคนเยอะแยะอุ้ยไม่ใช่
อ๋อจริงๆนี่คือทุกคนมีสิทธิ์เลือกได้แต่เราก็มีได้
<laughs> ใช่
ครับ
ฟังเหตุผลคนอื่นด้วย
ใช่มันเงินเรานี่นา
แค่ช่วงล่างก็กินแล้วครับมันก็คนละแบบแล้วอ่ะวัสดุเอยมันอาจจะห่างกันนิดๆหน่อยๆแต่ คือเหมือนเกรดรถมันบอกอยู่แล้วว่าแบบเนี้ยมันคนละอันนี้กันนะเออแล้วเพิ่มเงินอีกนิดเดียวเองคือบอกว่าถ้าใครชอบ option แล้วอยากได้ SUV ที่เป็นขนาด B segment อ่ะผมก็เชียร์ HRV นะเพราะ option เขามา
แต่ถ้าใครที่ใช้เป็นแสนโลแล้วสามารถคอมเมนต์บอกได้ก็ดีตัดสินใจปุ๊บมาเป็นคันนี้วันนั้นไปออกรถมาเมื่อ7เดือนที่แล้วพอใช้ถึงเนี่ยผ่านมา7เดือนเป็นยังไงฮะมันตามคาดไหมคือสิ่งที่เราคาดหวังเราเลือกคันนี้ละตอนนี้เราตัดทุกอย่างออกนะฮะ
อืม
ตัดทุกอย่างออกเลยปุ๊บ
มีคันนี้มันในกำมือแล้ว
ตัดทุกอย่างออก
เยี่ยม
เริ่มเรื่องน้ำมันก่อนก็ได้เรื่องน้ำมันเนี่ยผมอยู่ในขับ Honda CR-V เหมือนกันนะคนก็ชอบพูดว่าหรือทุกคนชอบพูดแหละว่ามันกินน้ำมันแต่ในความรู้สึกผมอะเครื่องขนาดนี้รถขนาดนี้ต่างจังหวัดทำได้ประมาณ 13-14 โลลิตรในเมือง 9-10 ผมว่าโอเคผมรับได้ ในสมรรถนะแบบนี้
อืม
ได้ห้องโดยสารขนาดนี้ตัวรถขนาดนี้ผมว่าโอเคเมื่อกี้เรื่องคุยเรื่อง7ที่นั่งกับ5ที่นั่งใช่ไหม ถ้าเป็น7ที่นั่งก็เดาว่าก็น่าจะกินน้ำมันมามากกว่านี้เพราะมันมีแอร์ตอน3ข้างหลัง อีกอันหนึ่ง
มีฮะแ
อ๋
เออ
ต่ว่าแอร์ตอน3ผมจำไม่ได้ถึงจะเป็นแฟนได้อยู่
อ
อืม
ผมทำหลายรุ่นไงบางทีก็งงผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นแค่ลมดูดหรือเปล่าหรือมันแอร์แบบมีคอมด้านหลังผมไม่มั่นใจ
อืม คือ คนก็เชียร์ตอนนั้นเชียร์ผมว่าเฮ้ย CRV ต้องเป็น7นะซื้อ5ทำไมซื้อ5ก็ซื้อเก๋งดีกว่าเขาก็ชอบบอกผมอย่างนี้แต่ผมรู้สึกว่า ผมอะไม่ได้ใช้7หรอกบ้านผมเหมือน ที่บ้านผมเขาก็ต่างคนต่างอยู่ <laughs> อยู่แล้วเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็มีรถใช้ของเขาน้องก็มีแล้วเราก็มีแล้วโอกาสที่จะไปไหนด้วยกันมันน้อยมันเพิ่มเงินเท่าไหร่50,000ใช่ไหมก็ประหยัดไปตั้ง 50,000
เงินจำไม่ได้จริงๆเพราะว่า7 ที่นั่ง
เออรู้สึกจะ 50,000
ผมไม่เชียร์อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งเอาจริงๆมันนั่งไม่ได้
อืม ใช่มันใช้จริงไม่ได้อันนี้
ต้องเป็นเด็กกับเด็กน้อยแหละ
อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ครับ
ต้องเด็กน้อยๆอ่ะ
แม่
เนี่ยก็คือประมาณแบบ5 ขวบ6ขวบอ่ะ
อืม อืมอืมเด็กเล็กอ่ะ
อ่าใช่ใช่
เอาเป็นว่าเรื่อง5ที่นั่ง7ที่นั่งนะฮะก็อย่างที่บอกเลือกเอาที่จำเป็นนะฮะอยู่ที่งบประมาณด้วยเอาเป็นว่างบประมาณ
อืม
ใช่
ตัวเองใช้ให้จำเป็นเท่านั้นนะครับเราก็ต้องมาพูดถึง defect บ้าง7เดือนอาจจะพอเจอบ้าง มาเข้า defect เลยซื้อมาแล้วเจออะไรฮะ
วันแรกเลยที่ออกจากศูนย์เลขไมล์ไม่ขยับ
ขา
ครับเลขไมล์ไม่ขยับ คือมันมีวันที่ผมมาตรวจรถก่อนที่จะรับมอบ
อ่าค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มาถ่ายเลขไมล์เอาไว้มันตกที่ประมาณ5 โล แต่คันนี้รถคันนี้ตอนออกเนี่ยเขาแถมน้ำมันเต็มถัง เซลล์ก็บอกว่าเดี๋ยวสักวันสองวันเขาจะขับรถไปเติมน้ำมันมาให้ใช่ไหมครับพอวันที่รับรถจริงๆกลับมา ก็มาเช็คเหมือนเดิม กดดูเลขไมล์ทำไม5 โลเหมือนเดิม ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรนะ
อืมอืม
ก็คิดว่าอ๋อเขาคงเปลี่ยนวิธีแบบคงไม่ขับรถเราไปเติมน้ำมันเพราะเรารู้ว่าย่านนั้นน่ะปั๊มน้ำมันน่ะห่างไปประมาณโลสองโล ก็ไม่ได้คิดอะไรก็รับมอบเสร็จได้กุญแจมาขับออกไปมันก็ยังเป็น5 โลเหมือนเดิมขับออกไปโลสองโลแล้วยังเป็น5 โลเหมือนเดิมสักพักหนึ่งหน้าจอเตือนเป็น System Error แล้วก็พวงมาลัยหนักเลย
เกิดอะไรขึ้น
อาการนี้นะฮะอันนี้ผมเดา
อืม
<chuckles>
นะผมไม่ได้รู้อาการนี้คาดว่าเหมือนกับว่ารถคันนี้อาจจะมีการโยกย้ายมาหรือเปล่าแล้วก็เขาอาจจะถอดสายใหม่
อืม ใช่
แต่นี้อย่างที่บอกก็คือเป็นแค่การสันนิษฐานผมไม่ได้ฟันธงผมไม่ใช่วิศวกรเรื่องรถยนต์
อ๋อ อ๋อ อาจจะ อืมอืมอืม
ผมก็อาจจะลืมต่อ
อืม
ทีนี้พอกลับไปปุ๊บ
ก็ต้องวนรถกลับมาที่ศูนย์ ก็คล้ายๆกับที่คุณลิงบอกแหละช่างก็เปิดฝากระโปรงแล้วก็ล้วงมือเข้าไปหน้าเครื่องสักแป๊บหนึ่งเขาก็บอกว่าเสร็จละแล้วเขาก็ออกไป test ก็โอเคก็ปกติดี
เนี่ยสายใหม่
อ๋อ
อันนี้คือ defect แรก แต่เราเป็นลูกค้าเราเกิดความไม่สบายใจว่า
ตกใจค่ะ
ตกลงรถผมมันวิ่งมาเท่าไหร่กันแน่
<chuckles>
กี่กิโลกันแน่ในเครื่องยนต์ตัวนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ด้วยความไม่สบายใจ
แต่ก็โอเคไม่เป็นไร
อืม
ถ้าเขาบอกว่าก็เหมือนที่เขาอธิบายคล้ายๆคุณลิงก์อธิบายก็เป็นการเหมือนกับเป็น
อืม
protect ว่าเวลาส่งมอบรถไม่ให้เอารถไปใช้งานอะไรมากมายโอเคก็ดิฟกันนิดหน่อยก็ไม่ได้ว่ากัน
ย้ำก่อนนะครับ ที่อื่นผมไม่รู้แต่ส่วนใหญ่ของ Honda เนี่ย เวลาสังเกตเลยนะฮะลูก Honda จะไม่ส่งรถลูกค้าไปถึงบ้านนะจะให้มารับที่บ้านไอ้ที่ศูนย์เท่านั้นเพราะฉะนั้นของ
อืมอืม
Honda นี่คือผมอยากให้มั่นใจอย่างหนึ่งเลยว่าส่วนใหญ่รถอ่ะไม่ได้ออกไปวิ่งร่อนข้างนอก ยกเว้นรถเทสอันนี้ถือว่าผมถือว่าเป็น defect เรื่องของทางโชว์รูมแล้วกันมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของ
การบริการอืม
นะฮะอย่าโทษผมนะครับผมยังไม่พูดว่าที่ไหนนะออกที่ไหนเราไม่ได้บอกนะว่าต้องถามคุณโจ้นะออกที่ไหนเอาเป็นว่าไอ้นี้อยากให้เช็คด้วยตัวเองระวังด้วยตัวเองเพิ่มเติม
อืม เราแชร์ประสบการณ์เราไม่พลาดพิงดีกว่า
ใช่เราแค่แชร์ประสบการณ์
อืม
มีไหมฮะ defect 2
ตอนนี้ยังไม่เจอ defect นะครับยังไม่เจอความผิดปกติ
แต่ก่อนซื้อศึกษาไหมฮะที่เขาบอกเช่นเรื่องหัวเกียร์ผมเคยทำไปแล้วแหละเขาบอกหัวเกียร์ตัวเนี้ยมันชอบแตก
ดูครับดูเหมือนกันเออจริงพูดถึงเรื่องหัวเกียร์ ไม่ชินกับแบบเนี้ยคือถ้าเป็น แบรนด์อื่นหรือคู่แข่งอ่ะมันจะถนัดและสบายมือกว่านี้เวลากด
อันนี้รู้สึกมัน
ใช่อันนี้มันจะอย่างนี้ตอนออกมาแรกๆนี่ยิ่งแข็งเลยนะยิ่งแบบ
นิดหนึ่ง
กดยากมากเลยอันนี้ก็ชินแล้วก็ ถือว่าโอเครับได้
คือการดีไซน์หรือว่าไงคะที่ว่าไม่ถนัดอะค่ะอยากรู้ให้
การดีไซน์ครับการดีไซน์
อืม
ปกติส่วนมากก็คือส่วนใหญ่ที่เขาเห็นยี่ห้ออื่นก็จะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
กดปึ๊กเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายกว่าใช่
อ๋อด้านหน้าไอ้ที่กดเคี้ยวเข้าไปน่ะด้าน
ใช้อย่างนี้ แต่ไม่
ใช่
หน้า
ถ้านี่นิ้วโป้งมันไม่ค่อยชิน
ใช่ ใช่ มันจะอย่างนี้แต่โอเคเกียร์เราไม่ได้เข้าบ่อยไม่เป็นไรตัดออกไป
อืมเพราะมันเป็นออโต้
ใช่มันเป็นออโต้
อืม
คือ belt อะ มีความรู้สึกว่าทำไมมันต้องต่อสายแบบนี้พอเวลาเราใช้งานจริงเราเสียบเนี่ย มันราคาตรงนี้บางครั้ง
อ๋อติด
ใช่ซึ่งไปดูทุกคันเป็นทุกคันทีแรกคิดว่าเป็นเฉพาะรถเราคันเดียวเป็นทุกคัน
เออ เออผมเพิ่งสังเกตนะเออมันเก็บงานอย่างนี้เนี่ย
นี่อันนี้เป็นทุกคันไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร ครับ
อืมแต่ยี่ห้ออื่นเขาเป็นแค่ตุ่ม
อืม
แค่เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะ
แบบนี้ อันเนี้ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
วง อืม
<laughs> แต่ซื้อมาแล้ว
แล้วมันก็ต้องใช้ทุกวันทุกครั้งที่ขับ
ใช่ ใช่
แล้วทีนี้จะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานเดี๋ยววิ่งไปไกลที่สุดที่ไหนฮะคันนี้
คันนี้ไปออกมาได้เดือนหนึ่งไปบุรีรัมย์มาไปกลับก็900โล900เกือบ 1,000 โลแหละไปกลับ
ไอ้บุรีรัมย์มันก็ไม่ค่อยมีโค้งอะไรใช่ไหม
มีขึ้นตรงลำตะคอง
อ๋อ
ช่วงลำตะคองมีช่วงนั้นแหละเป็นช่วง
ก็ขับ
test รถเลยกะไป test รถด้วยทริปนี้
ผิดหวังไหมฮะ
เติมน้ำมันไปเติมอะไรไปผิดหวังไหมไม่ผิดหวังนะ
ก็คือง่ายๆว่าเราทำใจเรื่องน้ำมันอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่ามันกิน
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยวแชร์เรื่องน้ำมันนิดนึงก็ได้ครับ ขาไปเนี่ยผมเติม E85 ไปเต็มถังนี่มันให้57ลิตรเนาะ
อ่าฮะ
ได้ว่า57ลิตรเติมไปเต็มถังระยะทาง400ประมาณ420โลไปถึงบุรีรัมย์ เกลี้ยงถังเลย เกลี้ยงเลยนะ
แต่
E85
E85 นะ
ใช่ครับขากลับ เส้นทางเดิมสภาพถนนเหมือนเดิมเติม95กลับมาถึงบ้านเหลือครึ่งถัง
อ๋ออันนี้คือประเภทของน้ำมันละ
ใช่ประเภทน้ำมันประเภทน้ำมัน
แต่ว่า ช่วงขากลับมันลงเขาด้วยถูกป่ะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเลยก็แค่สวนทางกันเส้นทางเดิม
กับเส้นทางเดิม
ใช่แต่ว่ามันลงเขาหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ
ไม่
เราขาไปมันขึ้น
คือขาไปมันก็ขึ้นแล้วก็ลงขากลับมันก็เส้นเดิมก็ขึ้นเหมือนกันก็ลงเหมือนกันเท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิม
อ๋อโอเค กังวลไหมฮะเพราะเราเลือกคันนี้แล้วอะเราก็ต้องเสพปัญหามันปุ๊บเป็นไงฮะ
คือผมไม่ค่อยซีเรียสว่าคือปัญหาก็ดูมานะครับแต่ไม่มานั่งจ้องว่ามึงจะเกิดไหมอะ ก็ถ้ามันไม่เกิดผมก็ไม่ต้องไปคิดมันก็ถ้าเกิดก็แสดงว่าเกิดแล้วไป search ดูแล้วมันเจอกับคนอื่นเขาก็เกิดเหมือนกันนั่นแสดงว่าคนอื่นก็มีก็ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวก็คงจะแก้ได้แล้วอย่างพวกฮอนด้าโตโยต้าอะไรพวกเนี้ยเวลามันเป็น defect เหมือนมันเป็น defect ที่เป็น Public Defect อะ เวลามาล็อตนี้มันก็จะเจอทั้งหมดใช่แต่ถ้าไปเป็น
ก็จะมาหมด
defect บางคันผมเจอคันเดียวเนี่ยผมกังวลแต่คันนี้ยังไม่
แต่
อ่
เจอ
โอเคก็คือทั่วไปไม่มี
อ่าอ่า ใช่
เรา
อะไร
ใช่
ไม่ใช่หนูทดลองแน่นอน
ใช่ใช่ทั่วไป
สบายใจ
ทั่วไป
ก็คือเหมือนเสพปัญหาแล้วก็ไม่วิตกจนเกินไปใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ครับไม่วิตกคือไปดูว่าปัญหาที่เขาเจออะอย่างพวกห้องโดยสารเสียงดังเสียงดังยางดังยางดังอย่างเงี้ย
อืม อืมเข้ามาตามซุ้มล้ออย่างนี้
พวกเนี้ย เอออะไรพวกเนี้ย มันก็คือเหมือนกับอ่ะเราต้องถ้าเราจะใช้มันเราก็ต้อง accept มันให้ได้ว่ารถมันก็ดังทุกคันถ้าดังมากดังน้อย measure ความดังของคนมันก็ต่างกันอ่ะ
อืม
ใช่ความรู้สึก
เออประมาณเนี้ยใช่ความรู้สึกอันนั้นคือความรู้สึกครับความรู้สึก
อืม
แล้วก็พูดถึงตัวนี้ ที่บอกใช่ไหมว่าเครื่องเสียงอ่ะ
อืม
อันนี้อย่างที่บอกย้ำอีกทีความคิดเห็นส่วนบุคคลเพียงหนึ่งเสียงนะครับ สำหรับคุณโจ๊กบอกว่าเครื่องเสียงคันนี้มันไม่ work ก็เลยต้องไปเปลี่ยนมา
ใช่ใช่เครื่องเสียงเนี่ย
เออ
เวลาอย่างรถทั่วไปอย่างผมใช้ City กับ Civic มาใช่ไหมครับ
อ่า
ข้างหน้าข้างหลังเขาก็จะดังเวลาดังก็จะ balance กันหน่อย
คือทั่วถึง
ใช่ทั่วถึงทั่วถึงแต่พอมาตัวเนี้ย มันก็ได้แต่ข้างหน้าซึ่งข้างหน้า ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ข้างหลังนี่ยิ่งฟังไม่ได้เลย
อันนี้หมายถึงว่าแบบ ผู้โดยสารฟัง
ใช่
คือบ่นอะไรอย่างนี้ไหมคะหมายถึงว่านั่งจากแถวข้างหลังเนี่ยค่ะ
เออ ก็ถามเคยถามคนที่นั่งข้างหลังเขาบอกว่าก็พอฟังได้นะแต่ไม่เปิดดีกว่า คือเหมือนรำคาญหูอะเราก็เลยไปนั่ง
อ๋อ
<laughs> เราเลยไปนั่งฟังข้างหลังเออมันก็จริงมันมาไม่ครบมันได้ยินเสียงด้านหลังซะมากกว่าเสียงลมเสียงอะไรซะมากกว่า
อ๋อมันก็ไม่ได้ว่าเสพแบบมีเดียแต่คือมันก็รำคาญหูมันก่อกวน
อืม ใช่ คือแต่แล้วแต่คนชอบถ้าคนไม่ stick ไม่โฟกัสเรื่องเสียงเครื่องเสียงเครื่องดนตรีก็คือไม่ใช่ปัญหาหรอกครับเออแต่เหมือนผมชอบแนวนี้ผมก็เลยแบบมาเน้นตรงนี้ว่าเออ
อ๋อ
มันน่าจะไม่ใช่แบบเนี้ยอืมใช่ใช่
มันน่าจะดีกว่านี้
แต่ก็รับได้ในเรื่องประกันของเครื่องเสียงถ้าเกิดอย่างเช่นมันมีรวนขึ้นมาถึงหน้าจออย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกบางร้านนี่ผมย้ำนะว่าบางร้าน
ครับ
ค่ะ
ถ้าเขาทำไม่ดีเนี่ยมันมีผล ต่อเครื่องเสียงหรืออะไรแล้วแต่ประกันหลุด
อืม
อืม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 
ก็คือคุณโจ๊กศึกษาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ผมจะย้ำแล้วนะ
ศึกษาก่อน
เวลาผมรีวิวรถเนี่ยเดี๋ยวผมบอกเลยผมจะพูดเลยว่าถ้าคุณจะทำอะไรนอกเหนือจากที่ศูนย์เขาบอกเนี่ย
เขาเรียกแปลงแล้ว
อืมอืม
คุณต้องศึกษาแล้วต้องรับมันได้นะสิ่งไหนที่มันจะหลุดที่คุณโบพูดบ่อยๆทำชั่ว
อืม ทำชั่วอย่ากลัวบาปนะคะถ้าคิดจะทำแล้วก็รับผลที่ตามมาให้ได้นะคะ
เออทำชั่วอย่ากลัวบาป
อันนี้ก็คือคุณโจ้ก็โอเคศึกษาละไม่เป็นไร
อืม
อืมครับ
แต่ว่าไอ้ร้านนี้คือเป็นร้านที่ไว้ใจได้ใช่ไหม
พูดไปเดี๋ยวหาว่าโฆษณาร้านให้เขา
อันนี้คือทำแล้วเหรอคะ
ทำแล้วครับ
ไม่เป็นไรฮะมาด้า2พี่โอ๊ตเขาก็พูดแต่ว่ามีคนถามแต่ผมก็เอาจริงผมก็ไม่รู้เราไม่อยากโฆษณาร้านนะฮะ
อืม
ชัยนาทแอร์แอนด์ซาวครับ
ชัยนาทนะฮะ
อืมชัยนาทแอร์แอนด์ซาว
แอนซาว
ใช่
นะครับอ๋อเป็นคนชัยนาท
ใช่ใช่ ร้านนี้เครื่องเสียง
คัน
ได้แชมป์เอเชียด้วยได้แชมป์โลกด้วย
เดี๋ยวนะฮะ
ว้าว
ชัยนาท คันนี้ ออกชัยนาทไหมฮะ
ออกที่กรุงเทพครับแต่ขอไปจดชัยนาท
โอเค เพราะว่าเดี๋ยวปุ๊บเมื่อกี้เราพูดถึงเนี่ย defect
อืม
อืม
อืมอืมอืม
เฮ้ย
อืม
แน่รู้นะรู้ว่าคิดอะไรอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเดากันเอาเองไปเดากันเอาเองเราไม่พูดถึงไม่พลาดพิง
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วด้านหลังเนี่ยปกติเคยมีคนนั่งไปด้วยไหมครับเวลา
มีครับเมื่อทริปเมื่อน่าจะ week ที่แล้วน้องนั่งข้างหลังสามคนก็ถามอยู่นะว่าโอเคไหม
ก็ไป5คน
ใช่ไปห้าคนเขาก็บอกว่านั่งได้สบายแต่ว่าคนตรงกลางอ่ะ
เป็นไงฮะ
เย็นแอร์ตรงนี้แค่นั้นแหละ นอกนั้นก็นั่งได้ปกติ
คือตรงกลางนี่ห้ามนั่งอ้าขาเลยใช่ไหม
ใช่
อ้าวเห็นฉันนั่งปะล่ะเห็นฉันนั่งอ้าขาปะล่ะ
ใช่ใช่
น่าแต่เย็นนะดู
นี่ก็เย็นอยู่ค่ะจริงๆฟันออกปากเนี่ยแต่ไม่เห็นกัน
แล้วก็มีพวก option นิดหน่อยครับที่แบบ น่าจะบ่นเหมือนกันเนี่ย
ไม่มีไฟ
ไฟ
มีในตัวท็อป
ตัวท็อปก็ไม่มีครับไปเปิดมาแล้วครับ
แต่อย่างนี้คือเขาใส่ได้นะใช่ไหม
ไม่แน่ใจไฟเปิดมาเนี่ย
จริงๆมันทำมาสำหรับเหมือนพวกของตัวท็อป
เพื่อใช่
ไฟ
อะ ที่บอกบางทีผมก็ลืมบ้างไม่ใช่ว่าจำได้ทุกรุ่น
บางคน ตัวท็อปก็ไม่มีไปเปิดดูเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็นคุณค่าทางจิตใจเหมือนกันไปเดินดูแบบมีไหมวะ
มี มีเบ้าให้แต่ว่าคือไม่ได้แบบ
ใช่ ไม่มี
ไม่มีไฟ
ไม่ต่อไม่ได้มีไฟจริง
ไม่มีไฟอย่างพวก Piano black เนี่ยอันเนี้ยผมมีความรู้สึกมันเป็นภาระผม
อืม ยังไงคะอันนี้
ดูแลยาก
มันดูแลยากมันเป็นลายเหมือนเรา
อ๋อ อาๆๆๆค่ะ
ดูแลรถอ่ะพอ Piano black มันเป็นลาย เรามองเห็นแล้วเรารู้สึกมันไม่ดีอ่ะ
อาๆแล้วฝุ่นก็จับง่ายด้วย
อะไรพวกเนี้ยใช่พวกเนี้ยพวก Piano black แล้วก็พวก มีเบรกโฮอะครับ เบรกโฮเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีนิดนึงตรงที่สมมติเรากำลังจะยูเทิร์นใช่ไหมแล้วเราตามรถคันข้างหน้า
อ่า
อืม
เราเผลอกดเบรกโฮทิ้งไว้เวลาเรารอ แล้วเรา เหยียบคันเร่งส่งพอรถคันข้างหน้าเขาเบรกเราจะเบรกตาม
อ่า
มันจะมีช่วงขณะหนึ่งที่รถเราหยุดอะ
อ่ามันจะหยุดให้
เบรกโฮมันทำงานมันกระตุกแล้วหยุดเลยนะ
จิ้มเหรอคะ
ใช่มันจิ้มมันหยุดเลยเหมือนกับมันน่าจะดีไซน์มาประมาณว่าเมื่อรถหยุดนิ่งแล้วมันเบรกโฮทำงานเลยซึ่งเหมือนมันแบบ
ใช่
มันตรงเกินไปอะพอมันหยุดชั่วขณะหนึ่งปุ๊บเบรกโฮทำงานทันทีเลย มันทำให้เหมือนเราเสียจังหวะไปอย่างเงี้ย
มัน
อืมๆมันกระชากไปเนาะ
อ๋อ เขาเรียกอะไรนะ
เลยทำ
sensitive ไวเกิน
อื
ใช่มันไวเกินเลยมีความรู้สึกว่าถ้าจะใช้เบรกโฮจริงๆเขาใช้เสร็จต้องกด
มๆๆๆๆ
อย่ากดค้างไว้อะไรประมาณนั้นไม่งั้น
อันนี้
อย่างงี้มันเกิดอันตรายไหมคะ
เดี๋ยวมีคนโดน เกิดครับสมมติว่าคัน
เปิด
มันเกิดขึ้นได้ใช่ไหมอืมอืม
ข้างหลังอ่ะ ใช่ได้อันนี้ต้องระวังเรื่องเบรกโฮ
อืมคนอื่นเป็นไหมอะ
นิดนึง
ผมมามีแชร์ได้ครับสามารถคอมเมนต์บอกได้
อืม
ก็น่าจะคล้ายๆกัน
ยังไงระวังกันด้วยเนาะ
เราคอมเมนต์นะฮะเพื่อประโยชน์คนที่มาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ
อืมๆๆอันนี้ยังไม่มีใครบอกเลยนะเนี่ยหมายถึงว่า
ใช่เรื่องเบโคไม่น่าสังเกต
ตั้งแต่ทำมาพี่ลิงทำมายังไม่มีใครพูดถึง
แต่อาจจะไม่ค่อยมีใครใช้ด้วยมั้งนานๆทีจะใช้นะเอาจริงไม่ค่อยมีใคร
อืม
เบรกโฮ
ใช้หรอก
แต่มันทำไว้ก็เพื่อให้ใช้ไง
ใช่คือในเมืองไงรถติดจริงๆอ่ะมัน
ใช่ ใช่ครับ
อื
น่าใช้
ใช่ใช่
มๆๆๆๆ
เมื่อกี้ maintenance นึงด้วยกันเพราะว่าคันนี้เข้าไปแล้ว6 เดือน
ครับ
แพงไหมฮะเผื่อคนอยากรู้10,000 โลแรก
เนี่ย
ว้าย <chuckles> นี่เอามาด้วย
มีเลยไป
1,883 บาท
ค่ะ
ก็คือเช็คระยะ10,000 โลปกติแต่บังเอิญผมได้โปรโมชั่น
อะฮะ
ค่าแรงค่าอะไหล่ฟรี50,000 โล3
อ่า
ปีก็คือเข้าไป 0 บาทเลยจนถึง 50,000 โล
ก็เลยลดตรงนี้ไป โอ้
อืม
อุ๊ยดีจัง
เออ
อ๋อคันนี้ซื้อตอนที่มีโปร50,000
อื
โล 3 ปี
ใช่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 บางคนชอบเถียงกันว่าฟรีค่าแรงค่าอะไหล่คนจะเถียงว่าน้ำมันเครื่องหรือของเหลวเนี่ยเป็นอะไหล่ด้วยไหม
มๆๆๆ อ๋อค่ะ
สุดท้ายคือเนี่ยแหละ Honda ถือว่าของเหลวก็คือเป็นอะไหล่ไปด้วย
ก็ใช่ด้วย
ครับ
อีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวที่เขาบอกไปวัสดุมันก้องแก๊งเนี่ยเป็นไงฮะหรือว่าเราชินกับ
เออผมเห็นด้วยครับ
Honda อยู่แล้ว
ผมไม่เถียงเลยเนี่ยคอนโซลกลางเนี่ยจริงๆแล้วงานประกอบเนี่ยผมว่ามันเริ่ม
มีเสียงเหรอคะ
ส่วนตัวนะมัน drop ลง
หมายถึง
เข้าใจฮะอ่ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าของคุณโจ๊กใช้ซิตี้อ่ะมันโฉมนั้นอ่ะเหมือนแจ๊สผม
Honda
GE คือโฉมเดียวกัน
อืมครับ
เรายังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยวัสดุ สมัยก่อนมันดีกว่านี้
ใช่
งานประกอบ
อืม
เหมือนกันเลย
มันแน่นกว่านี้แล้วเป็นไงฮะเซ็งไหมที่ย้อนกลับไปตะกี้นะตอนแรกๆต้นเลยต้นคลิปมาด้า3อ่ะไม่รู้สึกเสียดายเหรอครับ
อืม อืม
มาด้าสาม
อยู่ในใจเลยอันดับหนึ่งเลย
มัน มันตกไปตรงที่
เรากลับมาเลือกแล้วไง
มันเป็นเก๋งแล้วไง
เออแล้ว
เออเราแบบรู้สึกเฮ้ย
อ๋อไม่เอาเก่ง
อยากได้รถเปลี่ยนละเป็น SUV ละเหมือนเปลี่ยนท้ายรถไปแล้ว
อืม
เราเลยรอ CX30 ไงตอนนั้นนะครับสุดท้ายเรารอเราไม่
นานเกิน
มันนานเกินไป และพอเขาออกมาโอเค เราก็รู้สึกว่า มันไม่เหมาะกับเรา เพราะเราต้องการพื้นที่ใช้สอยมากกว่านั้น
ไอ้นี้ที่ผมยกมา
อืมอืม
อืม
เพราะว่าเราพูดถึงเรื่องวัสดุไงเพราะเอานี้ยอมรับจริงนะมาด้า3วัสดุมันโอเคกว่า
เหนือครับเหนือ
ทุกอย่างเหมือนไม่ติเลยอะ
เหนือเหนือเหนือมาก
ไม่ต้องติ
ไม่ต้องดราม่าบอกแล้วนะฮะถึงผมเป็นแฟนนะคุณโจ๊กเป็นแฟน Honda ก็จริงอะไรที่มันดีกว่าเราต้องยอมรับ
เขามาดีจริงครับอย่างผมชอบเปรียบเทียบว่าผมชอบเทียบ CX-5 กับ CRV ใช่ไหม CX-5 คือผู้ชายหล่อๆแต่งตัวดีๆใส่แหวนใส่เพชรใส่พลอยใช่ส่วน
อ่าเนี้ยบเลย เนี้ยบเลย
Honda คือ ผู้ชายขาวๆตี๋ๆลูกเจ๊กใส่กางเกงขาสั้นเสื้อยืดแต่มันก็หล่อ
อืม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 
มันอีกสไตล์หนึ่ง คนละสไตล์
แบบนี้คนละแนวชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นอะไรประมาณนี้
เออ
คราวนี้ก็คือเป็นเหตุผลของการตัดสินใจเลือก CRV เช่นเคยนะฮะอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe และอย่าลืมกด
กระดิ่งให้ด้วยค่ะ
เพื่อจะได้คลิปใหม่ๆแจ้งเตือน linkไปเรื่อยจะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไป
กิน
แล้วก็พาไปรีวิวรถแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณโจก็ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ผม
<chuckles>
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ในทุกครั้ง ไม่รู้ทำไม ต่อให้ใจมันอยากจะไปแต่ดูว่ามันยังคลางหายเมื่อไม่มีเธอ ออกเดินทางตามหาจุดหมายที่ตั้งใจจะพาเธอเดินไปที่ใดไม่สำคัญแค่